ต่อไปจะเป็นการทำกลีบดอกไม้จันทร์ตอนนี้เด็กชายดลกำลังพันกระดาษ
สิบเอ็ด สิบสอง
ต้องพันให้แน่นใช่ไหมเด็กชายดล
ครับ
ดีมาก พันให้แน่น ต่อไปทำยังไง อธิบายหน่อยเร็ว
เอาเหล็กแยงเอาเหล็กแยงเข้าไป
เอาเหล็ก ใส่เข้าไปใน ในรู
แล้วก็ยิง
เขาเรียกว่าการยิงหรือ เขาเรียกว่าอะไรเด็กชายแจ็ค
การยิง
กดไม่ใช่ยิง
อัดกด
อ้าวใครจะเป็นคนกดอ่าเด็กชายโดมเป็นคนออกแรงกด เออ มองข้างล่างเพื่ออัดให้มันเป็นกลีบ อ้าวคลี่ออกมาดูหน่อย
สวยงามมาก
สวยงามมาก
ช่วง
อ้าวขึงให้ท่านผู้ชมดูชัดๆหน่อยเด็กชายดน ขึงมาที่กล้องหน่อย เฮ้ๆอ่า
สวยครับสวยครับ
สวยครับสวยงามมาก